ดีคุณครูปลายทางและนักเรียนโรงเรียนปลายทางทุกโรงเรียนครับวันนี้พบกับคุณครูพิ่เฟิร์สในรายวิชาภาษาไทยนะครับวันนี้จะนำพาลูกนักเรียนเรียนรู้ในเรื่องของการอ่านบทร้อยกรองแต่ก่อนที่เราจะไปอ่านบทร้อยกรองถ้าคุณครูพูดถึงวันณคดีในภาษาไทยเรื่องพระอภัยมณี นักเรียนนึกถึงตัวละครใดกันบ้างครับแน่นอนครับตัวละครในเรื่องก็จะประกอบไปด้วย 1. พระอภัยมณี 2. ส,สุดสาคร 3. หนางเงือกมีอีกไหมครับตัวละครมีอีกมากมายเลยนะครับลูกนักเรียนนะครับซึ่งวันนี้คุณครูก็จะ นำพาพวกเราไปอ่านวรรณคดีซึ่งเป็นวัคทองของวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีนั่นเองนะครับก่อนที่เราจะไปอ่านคุณครูมีหลักการอ่านวรรณคดีหรือการอ่านบทร้อยกรองมาให้พวกเราได้ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับหลักการอ่านบทร้อยกรองมีหลักการอ่านสำคัญสำคัญอยู่5้าอย่างด้วยกันครับ 1. อ่านออกเสียงให้ชัดเจนถูกต้องตามอักขรวิธี 2. อ,อ่านให้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ของบทร้อยกรอง 3. อ่านออกเสียงทำนองสนะรู้จักทอดจังหวะเอื้อนเสียงหรือหลบเสียงมีเสียงสูงต่ำตามลักษณะของบทร้อยกรองแต่ละชนิด 4. อ่านด้วยน้ำเสียงชัดเจนนุ่มนวลน,น่าฟังเสียงไม่ค่อยหรือดังจนเกินไปครับและข้อที่5อ่านออกเสียงสื่ออารมณ์ตามเนื้อเรื่องอารมณ์ร่าเริงอารมณ์เศร้าอารมณ์โกรธซึ่งในทางวรรณคดีเราเรียกว่ารสวรรณคดีนั่นเองซึ่งประกอบไปด้วยสีรถนั่นเองครับมีเสาวรสณี บทชมความงามนารีปราโมทเป็นบทรำพึงดำพันพิโรธวาทางเป็นบทอารมณ์โกรธและสัลลาปังขพิสัยนะครับเป็นบทอารมณ์โศกเศร้านั่นเองครับซึ่งวันนี้นะครับคุณครูจะนำพาลูกนักเรียนทุกคนมาอ่านกรอนสุภาพหรือกรอนแปดที่เรารู้จักกันนะครับจะมีลักษณะการแบ่งวรรคของคำในแต่ละวรรคหนึ่งวรรคจะประกอบไปด้วยแปดค นะครับหนึ่งวมี8คํคำในการแบ่งเราจะแบ่งเป็น3 2และ3นะครับรวมเป็น8คํคำในแต่ละวัคนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าในวัคนั้นมี9คําคำเราจะแบ่งอย่างไรเอ่ยถูกต้องครับเราจะแบ่งเป็น สามสามสามวักนั้นก็จะมีจำนวนเก้าคำนั่นเองครับซึ่งรูกนักเรียนก็จะได้เห็นฉันทลักษ์นะครับกรอน8หรือที่เราเรียกว่ากรอนสุภาพนะครับก็จะปรากฏฉันทลักษ์ตามที่นักเรียนได้เห็นบนจอนะครับหบท ประกอบไปด้วย2บาทนะครับวัคแรกเราเรียกว่าวัคสดับวัคที่สองในบาทที่หเราเรียกว่าวัครับนะครับวัคที่ 3, ในบาทที่สองเราเรียกว่าวักรองและวัคสุดท้ายใน บาทที่สองเราเรียกว่าวักส่งนั่นเองครับซึ่งคุณครูได้แบ่งคำในแต่ละวักให้นักเรียนดูตามฉันญลักษณ์บนจอนักเรียนพอจะเข้าใจไหมครับครับผมถ้าเข้าใจแล้วเราไปดูบทร้อยกรองกันเลยครับ บทร้อยกรองเรื่องพระอภัยมณีตอนสุดสาครเข้าเมืองกะระเวกเห็นไหมครับคุณครูได้แบ่งคำในแต่ละวรรคที่ใช้สัญ,ญลักษณ์เครื่องหมายทับสีแดงให้ลูกนักเรียนได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเรามาดูวรรคที่หนึ่งกันเลยครับบัดเดียวดังงางเงงวังเวงแววกี่คำครับนักเรียน มีจำนวน8ปดคำนั่นเองครับบัดเดี๋ยวดังงานเงงวังเวงแววเห็นไหมครับวักมาดูวักที่สองกันเลยครับสะดุ้งแล้วเหลียวแลชงเงหามีกี่คำครับถูกต้องครับมีจำนวน8ปดคำเช่นเดียวกันครับ มาดูวรรคที่สครับเห็นโยคีขี่รุง้งพุ่งออกมากี่คำครับ<ค><ณ>มีจำนวน8ปดคำถูกต้องครับและวรรคสุดท้ายประคองพาขึ้นไปจนบนุบันพศมีกี่คำเอย่ย มีจำนวน9คํานั่นเองนะครับวัดนี้มี9คําเราแบ่งอย่างไรครับเราแบ่งเป็น3 3และ3นะครับโอเคครับลูกนักเรียนคุณครูจะนำพานักเรียนอ่านบทร้อยกรองตอนสุดสาครเข้าเมืองกระเวกโดยการอ่านไม่ใส่ทํานองเราเรียกว่าเป็นการอ่านรอยแก้ว นะครับเรามาเริ่มอ่านไปพร้อมๆกันเลยครับบาดเดี๋ยวดังงางเงงวังเวงแววสะดุ้งแล้วเหลียวแลชะแง้หาเห็นโยคีขี่รุง้งพุ่งออกมาประคองพาขึ้นไปจนบนบันโพธิ แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดถึงเถาวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวลดก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนมนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถานบิดามารดารัก มักเป็นผลที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตนเกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจนระจาแม้ใครรักรักมัง่งชังชังตอบให้รอบคอบคิดอ่านณนะหลานหนารู้สิ่งไรไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีจงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิดจะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศรีพอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดีรูปอยู่คีหายวับไปกับตาเป็นยังไงกันบ้างครับเราอ่านในลักษณะที่เป็นรอยแก้ว คือการอ่านไม่ใส่ทำนองต่อไปคุณครูจะนำพาลูกนักเรียนทุกคนเข้าสู่การอ่านบทร้อยกรองโดยการใส่ทำนองนั่นเองครับเรามาเริ่มอ่านทำนองสนอไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยครับ บาทเดียวดังอางเงวังเวงแววสะดุ้งแล้วเลียวแล,ลชะเงาห,าหา้าเห็นโยคีขีรุ้งพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพุธแล้วสอนว่าอยา่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้มเฮเหลือกำนดถึงเ่าวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนมนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถานเบิดามารดารักมักเป็นพลที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจนระจาแมนใครรักรักพังชังชังตอบให้รอบคอบคิดอ่านนานนารู้สิ่งไรไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีจงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิดจะประเสริฐสมรักเป็นศักสีเศีพอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดี รูปโยคีหายวับไปกับตาเป็นยังไงกันบ้างครับลูกๆนักเรียนพอจะเข้าใจลักษณะวิธีการอ่านบทร้อยกรองกันบ้างไม่เอย่ยนี่ก็เป็นบทร้อยกรองในวัดทองในวรรณคดีครับลูกนักเรียนพร้อมกันไม่เอย่ย เรามาเรียนรู้การอ่านทำนองสนะบทร้อยกรองในการเอื้อนทีละวักโดยคุณครูจะอ่านบทร้อยกรองเป็นตัวอย่างทีละวักด,ดีไหมครับถ้ารู้เรียนพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ บาทเดียวดังอ่างเองวังเวงแววสะดุ้งแล้วเลี้ยวแลชะเง้อหา เห็นโยคีขีรุ้งพุ่งออกมาประคองพาขึ้นไปจนบนบันพธแล้วสอนว่าอยา่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้มเหลือกำหนดถึงเทวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวลถก็ไม่คดเหมือนหนึ่งนายน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถานบิดามารดารักมักเป็นผลที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจนระจาแม้นใครรักรักมัง่งชังชังตอบให้รอบคอบคิดอ่านลานา รู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีจงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์สิทพอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดีรูปโยคีหายวับไปกับตา เป็นยังไงกันบ้างครับลูกนักเรียนเราพอจะเอื้อนบทร้อยกรองกันได้ไม่เอ่ยนะครับในการอ่านบทร้อยกรองเมื่อนักเรียนได้อ่านตามคุณครูไปแล้วต่อไปนี้เรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะครับดูเรียนพร้อมนะครับดูเรียนพร้อมแล้วคุณครูก็พร้อมแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับบาทเดียวดังอ่างเงงวังเวงแววสะดุ้งแล้วเลียวแลชะเงหาเห็นโยคีขี่รุง้งพุ่งออกมา ระคองพาขึ้นไปจนบนบันพุธแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้มเห,เหลือกำหนดถึงทถาวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งนายน้ำใจคนมนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถานบิดามารดารักมักเป็นผลที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจนระจาแมนใครรักรักมังชังชังตอบให้รอบคอบคิดนานนานนารู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีจงคิดตามไปเอาไมทาเท้าเถิดจะประเสริฐสมรักเป็นศักสิ์ศรีพอสิทธคิคำสำแดงแจ้งคดี รูปโยคีหายวับไปกับตาหลักการอ่านบทร้อยกรองมีหลักการอ่านสำคัญสำคัญอยู่5้าอย่างด้วยกันครับ 1. อ่านออกเสียงให้ชัดเจนถูกต้องตามอักขรวิธี 2. อ่านให้ถูกต้องตามฉันทลักษ์ของบทร้อยกรอง 3. อ่านออกเสียงทำนองสนอรู้จักทอดจังหวะเอื้อนเสียงหรือหลบเสียงมีเสียงสูงต่ำตามลักษณะของบทร้อยกรองแต่ละชนิด 4. อ่านด้วยน้ำเสียงชัดเจนนุ่มนวลน,น่าฟังเสียงไม่ค่อยหรือดังจนเกินไปครับและข้อที่ห อ่านออกเสียงสื่ออารมณ์ตามเนื้อเรื่องอารมณ์ร่าเริงอารมณ์เศร้าอารมณ์โกรธซึ่งในทางวรรณคดีเราเรียกว่ารสวรรณคดีนั่นเองซึ่งประกอบไปด้วยสีรสนั่นเองครับมีเสาวรจนีบทชมความงามนารีปราโมทเป็นบทรำพึงดำพันพิโรธวาทางเป็นบทอารมณ์โกรธ และสัลลังขพิสัยนะครับเป็นบทอารมณ์โศกเศร้านั่นเองครับบาทเดียวดังอ่างเงงวังเวงแววสะดุ้งแล้วเลียวแลชะเงา เห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมาประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพศแล้วสอนว่าอยา่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกลามเหลือกำหนดถึงเทวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวลถก็ไม่คดเหมือนหนึ่งนายน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถานบิดามารดารักมักเป็นผลที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจนระจาแม้นใครรักรักมัง่งชังชังตอบให้รอบคอบคิดอ่านลานา รู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีจงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมรักเป็นศักดิออ์สิทพอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดีรูปโยคีหายวับไปกับตา เป็นยังไงกันบ้างครับลูกนักเรียนเก่งมากๆเลยนะครับในการอ่านบทร้อยกรองจะเป็นการลักษณะเอื้อนเสียงตามหลักการอ่านบทร้อยกรองที่คุณครูได้อธิบายไปเมื่อตนชั่วโมงวันนี้คุณครูนํำพาลูกนักเรียนรวมถึงคุณครูปลายทางเรียนรู้การอ่าน บทร้อยกรองเรื่องพระอภัยมณีตอนสุษาครนเข้าเมืองกระเวกอย่าลืมกลับไปฝึกอ่านฝึกซ้อมฝึกเอื้อนเสียงการใช้คําตามหลักการและวิธีการเอื้อนเสียงที่ถูกต้องเพื่อให้เกิดความไพเราะในการอ่านบทร้อยกรองนะครับสําหรับวันนี้ขอบคุณลูกนักเรียนที่ตั้งใจเรียนและ ตั้งใจอ่านบทร้อยกรองไปพร้อมๆกับคุณครูสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ